วันนี้เรามาถ่ายทำสถานที่นะครับของบ้านลูกค้านะครับ ซึ่งมีปัญหาหนวกหูเสียงจากริมถนนนะครับผมครับเป็นถนนใหญ่นะครับผมครับ เดิมก็มีหน้าต่างอยู่คู่หนึ่งนะครับ เราปิดไปข้างหนึ่งเป็นหน้าต่างบานเลื่อน แล้วเราก็จะทำ หน้าต่างกันเสียงนะครับ เป็นบานดึงซ้อนเหมือนในภาพนี้นะครับผมครับ เดี๋ยวลองเปิดหน้าต่างดูนะครับผมครับ อันนี้คือหน้าต่างกันเสียงนะครับ เป็นหน้าต่างบานใหม่ เนี่ยครับผมส่วนบานเดิมนี่ก็เป็นบานเลื่อนนะครับ ผมยังเห็นเป็นบานเลื่อนอยู่ เราปิดไปข้างหนึ่ง นะครับทำกันเสียงเข้าระดับสามเสริมยางดำ นะครับ ผมจะกินพื้นที่ออกมาประมาณสิบเซนนะครับ อันนี้ก็เป็นบานเดิม อันนี้เป็นบานเลื่อนพอเปิดแล้วนะครับ เห็นไหมครับ เสียงดังสนั่นมากเลยครับ ถนนนะครับแล้วพอปิดบานเดิมของเขา ก็ยังมีเสียงดังอยู่นะครับ แต่พอมาปิดบานใหม่นะครับ ซึ่งเป็นบานกันเสียงนะครับ เป็นกรอบอลูมิเนียมอย่างหนากระจกหนาสิบมิลนะครับผม พอปิดเข้าไปปุ๊บ นี่ครับผมครับ เสียงเงียบกริบเลยครับ เกือบจะไม่ได้ยินอะไรเลย